พานเป็นอรหันต์เป็นโน่นเป็นนี่แต่ที่จริงแล้วอ่ะความทึกทักว่าเป็นโน่นเป็นนี่เนี่ย มันไม่มีตั้งแต่โสดาบันแล้วผู้เข้ากระแสแล้ว แล้วความสงสัยว่าอันเนี้ย อารมณ์ที่ไม่หมายมั่นอะไรเลยเนี่ย ที่เกิดกับโสดาบันคือตอนที่ผลจิตมันเกิดเนี่ยมันคืออะไร แล้วจึงพิจารณาไปจนความรู้แจ้งเกิดเพราะนั้นมันก็เลยพัฒนาการจนทั้งแยกธาตุแยกขันธ์ มันไม่หลับ เขาบอกพระอนาคามีก็เริ่มไม่หลับ แต่ไม่ใช่หลับแบบเป็นนิรันดร์ สภาวะเกิดขึ้น ถ้าเราไปคลองสภาวะนั้นสภาวะนั้นเอาออกมาเราจะคุยกับใครไม่ได้เพราะเราแยกจากขันธ์ห้าความทรงจำจะไม่ ถูกแยกออกไป ความจำความปรุงแต่งก็จะไม่ปรุงแต่งแล้วออกมาก็คือเบลอเลยนิ่งเลย แต่สภาวะนั้นน่ะที่เขาเขียนหนังสือว่าเอากิเลสออกยังไง ถูกต้องแต่มันเป็นปัจจตังผู้ที่เอาออกจะต้องรู้ด้วยตัวเองว่าเราเอาอะไรออก หลังจากออกแล้วเราจะต้องมาอยู่กับสมมุติอย่างไงเพราะท่านพุทธเจ้าบอกว่าขันธ์ห้านี้มันเป็นสมมุติ ซึ่งมันเป็นตัวเกิดแห่งทุกข์ทุกข์มีไว้กำหนดรู้ไม่ไปทำอะไรกับมันไม่ได้กำหนดรู้เพื่อจะให้เกิดความเบื่อหน่ายจึงคลายความกำหนัดเราจะรู้ทุกข์ได้ยังไงเราต้องเป็นกลาง กลางในที่นี้คือในเมื่อมันไม่ใช่ตัวเองตัวเราขันธ์ห้ารับ อะไรมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นมันรับอะไรก็จะปรุงแต่งพอเราเห็นมันซ้ำๆเช่นมันเห็นผู้หญิงเราก็ชอบมันใครด่าเราก็โกรธ แล้วก็อะไรที่เรารู้สึกสวยงามแล้วก็หลงไหลซึ่งสามอารมณ์นี้เกิดแล้วเราทันนะเขาก็ซ้ำซ้ำซ้ำอยู่แต่ถ้าไปกันว่าเฮ้ยไอสิ่งนี้ไม่ดีนะไม่ดีนะไม่ให้มันเกิดนี่คือไปกดทับ เป็นการกดทับที่ละเอียดมากเพราะอะไรเพราะไปฟังคำเฉลยมาก่อน เด็กที่ฟังคำเฉลยมาก่อนปั๊บมันไม่พิสูจน์ด้วยตัวเองทำให้นั่นพอฟังคำพิสูจน์มาก่อน ก็จะหาวิธีการทำแต่นี่วิธีการนั้นน่ะ มันเป็นวิธีการที่ถูกต้องหรือเปล่า มันก็เลยมีอาการที่บอกเออทั้งนั้นก็ไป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 แล้วไปติดว่างอยู่ แต่จริงๆพระเจ้าบอกว่าเนี่ยมันไม่ว่างเพราะติดว่างอยู่มันจะมีสองสิ่งเมื่อออกจากว่างก็จะเจอการปรุงแต่ง เมื่อละการปรุงแต่งของขันธ์ห้าก็จะไปว่าง สองอันนี้เรารู้ว่าติดว่างอยู่เราก็ต้องออกจากว่างเมื่อออกจากว่างก็มาเจอการปรุงแต่งเมื่อเอาความปรุงแต่งหายไปก็จะเจอว่างถ้ารู้ตัวว่าติดสองสิ่งนี้มันก็ต้องไปตรงกลางไอ้ที่ไปตรงกลางก็คือละเอียดขึ้นเรื่อยๆการกำหนดละเอียดขึ้นไปเรื่อย เพราะฉะนั้นผู้ละเอียดละเอียดขึ้นเรื่อยก็เดี๋ยวไอ้วิปัสสนูปกิเลสมันก็จะมาการไปเห็นนรกสวรรค์เห็นพรหมผู้โน้นซึ่งไอ้การเห็นแบบนี้แสดงว่าเราเอาอาการของจิตที่ละเอียดไม่อยู่จึงแล่นไปตามอารมณ์ที่ไปเห็นรู้เห็นสิ่งที่มันอัศจรรย์ ถึงบอกว่าศาสนาอื่นก็เห็นเพราะเขาไม่ทันอารมณ์ของจิตก็เลยแล่นไปแต่ผู้คนธรรมดาที่เป็นคนธรรมดาเนี่ยเขาอัศจรรย์กับเรื่องนี้และครูบาอาจารย์ที่มาจากสิ่งนี้คือมีฤทธิ์ก็มักจะเอาเนี้ย มาพูด แต่เราพิจารณาแล้วเห็นแล้วว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นโลกิยะเพราะอะไรทำไมพระเจ้าจึงบอกว่ามันเป็นโลกิยะ เพราะอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยมันอยู่3อย่าง1อาเทศนาปาฏิหาริย์กำหนดรู้คือส่งกำลังของจิตไปรู้ชาวบ้านเขาว่าเขาคิดยังไงรู้ด้วยซ้ำไปว่ามีกิเลสยังไงแต่มันทำให้คนหลุดพ้นไม่ได้เพราะทำยิ่งทำยิ่งรู้เขายิ่งมาศรัทธายิ่งหลง ยิ่งงมงายกับสิ่งที่ถูกรู้ว่าคนนี้รู้นะรู้ใจเราแต่ไม่ได้สอนธรรมะซึ่งเป็นการหลุดพ้นของพระเจ้าเลย2อิทธิปฏิหาริย์เหาะเหินเดินอากาศสิ่งเหล่านี้เกิดมาจากสมาธิ ทำจิตแล้วอธิษฐานให้มันเป็น อธิษฐานอย่างไรถ้ารบกวนคนอื่นก็ไม่ได้อย่างเช่นเราจะเดินบนน้ำมันต้องให้แค่ฝ่าเท้าเป็นดิน ทำได้ไหมว่าสีได้ไหมว่าฝึกหนักๆเขาก็ไปวิชาตะละสีมันส่งออกนอก มันไม่ดูตัวเองว่าขณะที่เราพอใจอะไรมันเป็นยังไงทำไมไปอย่างนี้ทำไมมันถึงออกไปอย่างนี้ แต่มีอนุสาสนีปฏิหารคือผู้ที่สามารถทำคนให้หลุดพ้นได้เป็นปฏิหารที่ทำคนให้หลุดพ้นได้มีชาวปัญญามีการแก้อารมณ์ ทำให้คนหลุดพ้นอันนี้เขาไม่ค่อยมาสนใจกันแล้วทำไมไม่สนใจมองว่าเป็นของสูงมองของสูงไม่ได้เราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าค้นพบอันนี้ คือทำให้ สัตว์เข้าสู่นิพพานและพระพุทธเจ้าสอนอะไรเองจงดูตัวเองนะ ว่ากระทบแล้วมันเป็นอย่างไร เมื่อรู้ธรรมะตามความจริงจะเกิดความเบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายก็คลายความกำหนัด นี่มันชิงไง พอเห็นว่าทุกข์ก็ชิงดับชิงวาง แต่ของพระเจ้านี่ดูจนมันเกิดความเบื่อหน่ายมันคลายความกำหนัดเพราะฉะนั้นเมื่ออินทรีย์พอดีพอมันพอดีมันจะเคลื่อนหนีตรงที่มันเคลื่อนหนีเองนี่คือปัจจตัง เราไม่ได้เอาตัวตนเข้าไปเคลื่อนหนีไอ้ที่ฟังอยู่เนี้ยออกอยู่อะไร YouTube TikTok อะไรเนี่ยชักเริ่ม กูไม่เอากูไม่เอาแล้วไปว่าง เพราะคำที่ครูบาอาจารย์เราเอาไว้เหนือหัวแต่ท่านบอกว่าว่างจากกิเลสว่างนั่นหรือเป็นอารมณ์ที่มามีวิหารธรรมหลังจากที่บรรลุธรรมแล้ว เราไม่เน้นเรื่องมรรคเรื่องผลว่ามีสภาพอย่างไง กลับไปเน้นเรื่องอภินิหารเพราะอะไรเพราะเด็กไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรคิดว่าอภินิหาร แล้วก็ไปละเลยวินัย ครูบาอาจารย์ที่แก่ๆมากๆเริ่มธาตุขันธ์มันไม่เป็นปกติมันจะแยกกันแล้ว ก็ไปเอาอภินิหารว่าท่านอภินิหารขนาดนั้นขนาดนี้แล้วก็เลยเสร็จเรียบร้อย เมื่อไม่เอาวินัย มันก็ไม่เป็นระบบเพราะว่าพระเจ้าท่านตั้งวินัยขึ้นมาหลังจากที่ท่านตรัสรู้แล้ว ศีลในวินัยเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามีหมู่สงฆ์กระทำผิด ทำให้เสื่อมเสียไม่ว่าจะเป็นพระอรหันต์หรือไม่พระอรหันต์ถ้าทำแล้วมันเป็นอย่างนี้ มันจะทำให้ความเสื่อมเสียมันเกิดขึ้นในหมู่คณะในวงคณะ อย่างเนี้ย เราควรพิจารณาพระที่อุปถากพระผู้ใหญ่ควรดูแลเรื่องวินัยว่าสิ่งนี้ควรให้ทำไม่ควรให้ทำไม่ใช่เลยเถิดไปทำแล้วพอเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาก็โวยวายอันนี้ไม่พูดพูดกลางๆพูดกลางๆ พูดให้เข้าใจพอโวยวายก็เนี่ยท่านขี้เยี่ยวก็เป็นทาสหมดแล้ว ขี้เยี่ยวเรา ทำให้คนอื่นเป็นทาสได้ของคนอื่นเป็นทาสได้แต่ไม่ทำเพราะถ้าทำแล้วเขามาหลงในนี้มันไม่ได้ทำให้เขาหลุดพ้น เขามาหลงแค่ธาตุถามจริงๆว่าธาตุนั้นมันจะเป็นนิรันดร์ไหม จิตที่เป็นกสิณมันจะนิรันดร์ไหม ถ้ามันเป็นนิรันดร์แสดงว่า ความเป็นพระอรหันต์อยู่เหนือกฎ ไตรลักษณ์อยู่เหนือกฎธรรมชาติถ้าอยู่เหนือกฎธรรมชาติแล้วเราจะเอาอะไรมาสอน จะให้เขาเห็นทุกข์ยังไง ไม่ใช่อยู่เหนือกฎธรรมชาติ ที่เป็นอรหันต์เพราะเกิดความเบื่อหน่ายจึงคลายความกำหนัดจึงสลายสภาพที่ไปติดอยู่กับ ติดอยู่กับข้องแวะอยู่กับธรรมชาตินั้น มันเป็นสภาพยังไงต้องศึกษา ต้องเห็นตามความจริงจึงเกิดความเบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายก็คลายความกำหนัดอย่าชิง เอาตัวตนไปวางไปละ แล้วจะไม่ได้ของจริงมันจะไปติดไอ้สิ่งที่ตัวเองได้มาใหม่ไม่ว่าความว่างความดับที่ไม่ใช่ดับจริง